5 เทคนิคถ่ายรูปบราวนี่ยังไงให้สวยและขายดีครับผม 5 4 3 2 1 สวัสดีครับอมยิ้มนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนสำหรับการตอบรับคลิปแรกเป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณมากจริงครับที่ช่วยแชร์ช่วยดูเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงขนมชนิดหนึ่งนะครับที่ขายดีในโลกออนไลน์รวมถึงตัวผมเองอ่ะก็ชอบซื้อกินนะครับ นั่นก็คือขนมบราวนี่ครับ เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับว่าผมจะมาสอนเพื่อนๆ 5 เทคนิคถ่ายรูปบราวนี่ยังไงให้สวยและขายดีครับผม ไปซื้อของกัน ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าร้านขายอุปกรณ์ทำอาหารแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเลือกซื้อวัตถุดิบเอามาใช้ในการถ่ายแล้วก็ตกแต่งคลิปวันนี้ดีกว่าไป เท่าไหร่ครับ
169 บาท
โอเคครับ โอนได้ไหมครับ
ได้ค่ะสแกนได้
ซื้อของเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์ดีกว่าว่าวันนี้เราใช้อะไรในการถ่ายรูปบ้างครับ อุปกรณ์แรกที่เราเตรียมก็คือขนมบราวนี่นะครับถาดไม้ กระดาษไขน้ำตาลไอซิ่ง ช็อกโกแลตชิพครับ กระดาษสี แล้วที่ขาดไม่ได้นะครับ อย่างสุดท้ายนั่นคือ prop ตกแต่งอาหารนะครับ มาครับทุกคนหลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเซตฉากถ่ายรูป อันดับแรกก็เหมือนเดิมครับ หันหน้าเซตฉากไปทางแหล่งกำเนิดแสงที่แสงเข้าอย่างนี้นะครับ เราก็จะมาหากล่องเหมือนเดิมครับ กล่องสูงๆ เทคนิคแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะเซตใช้ฉากสีเทาก่อนนะครับ ใช้ฉากสีเทาเพราะว่าจะได้ตัดกับบราวนี่ที่เป็นสีเข้มนะครับบราวนี่จะได้ไม่จม เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราเริ่มเซตอาหารกันแล้วก็ถ่ายกันครับผม อุปกรณ์วันนี้นะครับเหมือนเดิมครับเราใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายนะครับ เทคนิคแรกนะครับ วันนี้ที่เราจะใช้ถ่ายก็คือ เราจะเอาบราวนี่เรียงเป็นคอนโดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เอาอีกสัก2ชิ้นมาวางข้างๆ ให้มันดูเต็มๆจานนะครับ เทคนิคนี้ก็คือทำให้บราวนี่มันดูมีมิติมากขึ้นนะครับ มากกว่าที่เราจะวางเป็นแบนๆ1ชิ้นเนาะแล้วก็เอามาเรียงกันสัก3ชิ้นขึ้นมา เวลาเรียงนะครับ แล้วก็เอาข้างล่างสุดวางไว้ แล้วก็ชั้นที่2เนี่ยก็ค่อยๆขยับไปข้างหลังนิดนึง เหมือนขั้นบันไดครับเรียงขึ้นไปข้างบน ไม่ต้องวางแบบเรียงตรงขึ้นไปอย่างเดียว ไม่งั้นมันจะเป็นแท่ง ถ้าเกิดว่ากล้องเพื่อนๆมีโหมด Portrait นะครับ ก็เวลาถ่ายจะได้มีแบบมิติขึ้นนะครับแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับ เวลาถ่ายใช้โหมด Portrait หลังจากถ่ายมุม 45 องศาแล้วเราลองกดกล้องให้ต่ำลงมาเกือบจะขนานกับพื้นนะครับ เทคนิคที่2นะครับ เทคนิคนี้เราจะเพิ่มความน่าสนใจของภาพด้วยการมีเครื่องดื่มเข้าไปในภาพนะครับ มาครับ มาเริ่ม เทคนิคที่3นะครับ หลังจากที่เราถ่ายไปแล้ว2เทคนิค เทคนิคนี้เอามาผสมกับทุกเทคนิคได้นะครับ ก็คือการใช้กฎ3ส่วนหรือ rule of third นะครับ จุดตัด9ช่องในการถ่ายนะครับ แบบนี้มันจะมีจุดตัด เห็นไหมครับว่ามันจะมีช่องอยู่9ช่อง เราลองใช้เทคนิคนี้ในการถ่ายนะครับ เทคนิคที่3นี้ มาดูกันว่าผมจะจัดองค์ประกอบของภาพยังไงครับนะมาดูกัน ต่อไปเป็นเทคนิคที่4นะครับ เทคนิคนี้เราจะลองใช้ผงน้ำตาลไอซิ่งโรยจากด้านบน มาดูกันว่าเทคนิคนี้จะถ่ายรูปบราวนี่ให้สวยขึ้นยังไงครับ เหนื่อยกันยัง อย่าเพิ่งเหนื่อยนะ เราใช้กระดาษไขรองก่อนนะครับ ถ้ามันเรียบแบบนี้ผมว่าเวลาถ่ายรูปมันน่าจะดูน่าเบื่อ งั้นลองขย้ำมันหน่อย ขย้ำเสร็จแล้วก็คลี่มันออกมานะครับ อย่างนี้ถ่ายรูปสวยกว่า เราเปลี่ยนฉากหลังจากสีเทาเป็นสีดำนะครับ เพื่อจะตัดกับผงของน้ำตาลไอซิ่งครับ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำตาลไอซิ่งใส่กระชอนนะครับ แล้วก็ โรยข้างบนถ่าย อันนี้ก็ต้องตั้งกล้องมือถือไว้นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้2มือในการเทใช่ไหมครับ ก็ลองไปหารีโมทบลูทูธมาใช้งานเวลากดถ่าย ระหว่างที่เราเทไปก็สะดวกขึ้นนะครับ มาครับเทคนิคสุดท้าย เราจะใช้ช็อกโกแลตราดบนบราวนี่นะครับ เทคนิคนี้ ยากสุดเลย ไม่ได้ยากสุดหรอกผมว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนว่าถ้าเราราดผิดอ่ะราดไม่สวยอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะแก้ไขมันยากใช่ไหมเรามีโอกาสแค่รอบเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปอุ่นช็อกโกแลตก่อน หลังจากที่เราอุ่นช็อกโกแลตเสร็จแล้วนะครับ เรามา เซตฉากกันดีกว่า เอาช็อกโกแลตชิพที่เราซื้อมาไปละลายกับความร้อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอามาราดกับบราวนี่นะครับ เราถ่ายกันมาเตรียมของกันมาตอนนี้แสงธรรมชาติหมดแล้วนะครับ แสงที่เราใช้หมดแล้ว แต่ว่าอีกเทคนิคนึงเทคนิคสุดท้ายเราใช้เป็นแฟลชก็ได้ครับแบบนี้ เดี๋ยวเราเปิดแฟลชเข้าไป ที่วัตถุแล้วก็ถ่าย วันนี้เราไปดูรูปรวมๆกันดีกว่าครับว่าเราถ่ายรูปเป็นยังไงกันบ้างครับ ไป ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 เทคนิคถ่ายรูปบราวนี่วันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบกันไหมนะครับ ขอกินแป๊บหนึ่ง ใครที่กำลังขายบราวนี่ออนไลน์นะครับ ก็สามารถนำ5เทคนิคที่ผมสอนวันนี้ไปนำไปใช้ได้เลยนะครับ ใครที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็แชร์มาให้ผมดูด้วยนะครับ แท็ก IG มาก็ได้ครับ IG ตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะ repost ให้ดูว่าผลงานของเพื่อนๆแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างครับ ใครมีคำถามหรืออยากให้ผมถ่ายรูปหรือสอนวิธีถ่ายรูปยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ วันนี้ผมขอตัวไปกินบราวนี่ก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย บ๊ายบาย